อืมอันนี้นะคะที่จะต้องไปเทปูนผสม
เออ เออ มึงดูความว่าเนี่ยมันมันมันไปดีปะมึงดู โอเคปะ ไปปะ
เออ ไปแล้ว
นั่นแหละเนาะ เอาแต่ตัวนี้แล้วบาดนี้มา มาลัดทางนี้
ที่เขาข้างต้นไม้ที่
จังสี่ปะ
ที่ข้าง
โอ้ข้างนี้ ไปจังสี่เห็นปะเออเอามองนี้แล้วก่อน นี่ ใส่มองนี้ให้
เอ้ยไปเลย เก็บขยะไปทิ้งกันนะคะ
ประชาได้มุ่งขอบงัว
กระเบื้องว่าสันพอ เอาไปไว้สิได้ จะได้เฮ็ดอยู่อีหลีล่ะคอกงัว เฮ็ดคอกงัวให้ คุณหนูปล่อย เห็นปะ เฮ็ดคอกงัวให้เลี้ยงงัวเห็นปะ มันเอา
ตกน้ำอีกเด้อมาแม่
คุณลุงกำลังพาพ่อใหญ่เก็บกระเบื้องเก่านะคะ
โอ้ ยครับ
เก็บกระเบื้องเก่าไปไว้หลังบ้าน เอาไว้ทำคอกงัวขึ้นมา <laughs> เอาไว้ทำคอกงัวให้ป้าเปียกเลี้ยงวัว ป้าเปียกจะเลี้ยงไหวไหม ถ้าไม่ทำงานแล้วจะเลี้ยงงัวไหวไหม หญ้ารก ว่าจะเลี้ยงวัวให้มันมาช่วยตัดหญ้าแทนคุณลุงนะคะเพราะว่าคุณลุงก็อายุเยอะไปก็คงจะตัดหญ้าลำบากไม่ไหว เนี่ยขนาดตอนนั้น คุณลุงตัดแล้วยังไม่เสร็จมันก็ขึ้น หนาเต็มเลย นั่นนั่นนั่น กังฟูนี่มันชอบแล้วชอบออกมาข้างนอกแล้วคราวนี้ ก็มาเก็บใต้นี้มีที่เก็บพอดี เออ กำลังเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดกันหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ นี่ เดี๋ยวจะต้องไปตัดทางนู้นอีก ตามไปดูสิเพิ่นเอาไว้ที่ไหนกันนะ เอาไว้ที่ไหนกัน โอ้โหหญ้าผีหมอบเยอะ มายราบนะคะมีแต่น้ำ เอามาเก็บไว้หลังบ้าน ตามไปดูพ่อใหญ่เอาไว้ไหนนะ โอ้เอาไว้นี่เองนะคะ
หมู่นี่โค้งเล็กหมู่นี่ก็ไปประติดประต่อเฮ็ดได้อยู่เนาะพ่อเนาะ ซื้อเสาปูนมา เฮ็ดขอบจักเสาจักหกต้นก็พอ เฮ็ดสองห้อง
กำลังเริ่มสะอาดแล้วนะคะเก็บ ตัดแต่งกิ่งลงมาแล้วก็ต้องเก็บออกไปทิ้ง ช่วยกันช่วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูเสียมก่อน เสียม เห็นไหมไหมทอง เจอเสียมไหมลูก น้องไหมทองเจอเสียมยายไหมเมื่อเช้านี้ตาขุดปลูกดอกกระเจียวอยู่ตรงนี้
ไงมันยังไงนะเป็น
ไหมทอง
ไหมทองจะมาช่วยยายเหรอ ใช่ไหม อันนี้ก็จะได้แต่ง แต่ไว้ที่หลังเอาที่อื่นก่อนนะ สวนเราจะต้องแปลน
เราเราหกต้น หาหาก็ได้มั้งพอ
ผู้ว่างแผนเรื่องเห็ดขอบหัวกับครับ
หาก็หาสี่
อืม
มันอ่อนมันหลาย
อืมหญ้ามันงามแรง
แต่มัน
เออมันสิได้เอาอัน
ตอน
มันยากเนี่ยเราเฮ็ดง่าย
แหนหญ้าซอยคนนี่นะ ซอยเกินตัดหญ้า
มันบ่ สั่งเลย
แต่ก็ต้องดูแลมันเหมือนกัน งานทำความสะอาดสวนเรา ยังเหลืออีกเยอะนะคะ แต่ก็ไปได้เยอะแล้วล่ะ
เก็บไว้ในเล็กมูนี่รู้ฮะนะมาเก็บไว้นะแต่ว่า
เนี่ย
บ่ใส่ดอกเอาไปขาย
ต้องต้องเคลียร์กิ่งไม้ออกมาด้วยได้ตา
อืมที่เอามาหมดนี่ละ แปลน เศษเล็กเศษหยัง
แล้วก็เอาไอ้บันไดของโบสถ์นี่ออกไปในนี่ใช่ไหมบ่
อืม ไปโบสถ์
ตะข้อมือเศร้ายี่ไสตาฉันหาคือบ่เห็น
ของ
มือเสือ ดิฉันย่างอ้อมหลายรอบแล้วมือเสือว่าจะมาขวดไอ้ใบไม้ไหม หายังไม่เจอเลย <sighs> สวนเรา กำลังจะสวย หลังบ้านยังหกหลายอยู่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มาอีกแล้ว